إسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ท่านผู้ชมครับตามรอยอิบนุเอาฟวันนี้ผมคงจะอยู่ในอิริยาบถที่สบายๆ มีหมอนอิงนะครับเพราะว่าผมไม่ต้องไปทำรายการด้วยตัวเองส่งลูกน้องไปตายเอ้ยไม่ใช่ฮะส่งลูกน้องไปทำงาน นะ ทุกครั้งเราก็จะมีการไปดูธุรกิจนะครับ เล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับที่เป็นของพี่น้องมุสลิมเราแต่ครั้งนี้นะครับตามรอยอิบนุเอาฟจะพาท่านไป ชม เรื่องราวของธุรกิจยักษ์ใหญ่ของพี่น้องมุสลิมถือว่ายิ่งใหญ่ที่สุดก็ได้นะครับนั่นคือกิจการของธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยหรือที่เราเรียกติดปากกันว่า iBank ครั้งนี้นะครับ iBank เขา เชิญชวนสื่อมวลชนนะไปดูกิจกรรม CSR หรือการ คืนกำไรให้กับสังคมซึ่งพาบิน จากกรุงเทพนะครับไปที่จังหวัดกระบี่ ทางยะตีมทีวีเราก็ส่งคุณบุคอรีเรืองปราดน้องชายนะสุดที่รักของผมแล้วก็คุณอิดริสสุนทรศึกษานะครับตากล้อง ประจำตำแหน่งของผมเนี่ยนะครับไป ร่วมกิจกรรมของเขานะครับไป ดูเขาทำกิจกรรมนะครับกับชุมชนนะครับ iBank ในรูปแบบของธนาคารที่เรารู้จัก นะฮะ ธนาคารใหญ่ๆเดินเข้าไปแล้วจะมีเคาน์เตอร์นะครับพูดถึงเรื่องธุรกรรมทางการเงินแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย iBank เนี่ยนะครับงานของเขาไม่ใช่แค่เรื่องรับฝากเงินมุดอรบะห์วะดีอาอย่างเดียวแต่ว่าเรื่องของการสร้างธุรกิจ นะครับให้กับพี่น้องมุสลิมของเราในหลายๆภาคส่วนนะไปดูกันนะครับว่าเขาได้มีส่วนในการสร้างความเจริญให้กับกิจการต่างๆ ของพี่น้องของเราอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ได้ทำประโยชน์อะไรให้กับสังคมบ้างคุณบุคอรีเรืองปราดและคุณอิดริสสุนทรศึกษานะครับจะพาท่านผู้ชมไปชมเรื่องราวของตำรวจอิบนุเอาฟในวันนี้นะครับผมคงจะนั่งพักผ่อนอยู่ที่กรุงเทพนะทำงานอื่นๆบ้างสักเทปหนึ่งนะครับไป ตามสองคนเขานะครับนั่งเรือบินนะครับไปกับ iBank ที่จังหวัดกระบี่ ไปดูกันเลยครับว่าเป็นยังไงบ้างครับเชิญครับ
ครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาในรายการพิเศษที่ เรียกว่า iBank CSR Press Trip นะครับเป็นงานของ iBank นะครับเพื่อที่จะพาสื่อมวลชนนะครับ ไปดูนะฮะกิจการที่เรียกว่า CSR หรือว่ากิจการ ของ iBank ที่ทำประโยชน์เพื่อสังคมนะฮะแล้ววันนี้ เขาพาพวกเรามาที่จังหวัดกระบี่ครับตอนนี้นั่งอยู่บนเรือเฟอร์รี่ครับโอ้โหเร็วมากเลยแล้วก็จะพาท่านผู้ชมไปที่บ้านเกาะกลางนะครับเขาบอกว่าเป็น ชุมชนที่มีป่าชายเลนที่ยังอุดมสมบูรณ์มาก แล้วก็เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับว่า บรรยากาศจริงๆจะเป็นยังไง ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เจทีมทีวีนะฮะพาท่านมาในภารกิจ iBank CSR Press Trip 2013 หลังจากที่เมื่อสักครู่นี้เรา ได้นั่งเรือเฟอร์รี่แล้วนะครับ ลงที่ ท่าเรือชื่ออะไรนะฮะ ท่าเรือท่าหินนะฮะเสร็จแล้วก็นั่งรถคันนี้ครับเขาเรียกว่ารถสกายแล็บถ้าแถวบ้านผมเรียกสกายแล็บถ้าแถวบ้านบางเรียกอะไรครับ สามล้อพ่วงนะฮะแหมนะครับเป็นศัพท์ที่เรียกง่ายกว่าบ้านเราเยอะนะครับ เพื่อที่จะพาท่านไปชุมชนที่เรียกว่าบ้านเกาะกลางนะครับ ก็ดูบรรยากาศรอบๆนี้ นะครับเป็นบรรยากาศที่หาไม่ได้แล้วในกรุงเทพมหานครนะครับ ความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรเนี่ยท่านต้องติดตามผมไปเรื่อยๆแล้วครับ ถึงแล้วครับ การเดินทางก็ทรหดนิดนึงแต่ว่า ทำอยู่ละนะครับก็ไม่แปลกใจนะทำไมเขาถึงส่งผมมา
ธน ชัยชาญ รองประธานคณะผู้ทรงคุณวุฒิสำหรับชาว
หลังจากการเดินทางอันทรหด
และนอกจากนี้ธนาคาร
ผม และทีมงานคุณอิดริสสุทัศนศึกษา
ยังได้สนับสนุนเงิน เพื่อสร้างหลังคากันสาด
ได้มาถึงที่ชุมชนบ้านเกาะกลาง พบว่า
เพื่อรองรับและอำนวยความสะดวกแก่ดร.อดิศักดิ์อัศวิมานะคณะกรรมการธนาคารท่านอาจารย์อรุณบุญชมท่านที่ปรึกษาธนาคาร
ชุมชนนี้ มีมุสลิมกว่า 99% เพราะจากการสอบถาม ชาวบ้านในพื้นที่ เขาบอกว่ามีอยู่หลังเดียวเท่านั้นที่ไม่ใช่มุสลิมครับ
ท่านประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด กระบี่
เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าที่นี่นะครับ
พี่น้องสื่อมวลชนและก็ พี่น้องชาวบ้านเกาะกลางที่เคารพทุกท่าน
เราแทบจะไม่เห็น อบายมุขทั้งหลายนะฮะแล้วก็เราก็จะเห็นมองไปทางไหนก็จะเห็นแต่บ้านมุสลิม นะครับแล้ววันนี้นะฮะทาง iBank ที่เขาชวนให้เรา สื่อสารมวลชนเนี่ยนะครับมาที่เกาะนี้เพราะว่า เขามีโครงการ CSR นะฮะคือคืนอะไรให้กับสังคมทำประโยชน์ให้กับสังคม สิ่งแรกที่ทาง iBank ทำให้ชุมชนในเกาะนี้นะครับ ก็คือการทำ บ่อน้ำบาดาลนะฮะเรียกว่าเป็นบ่อหินนะครับแล้วก็ มีการมอบป้ายนะฮะแล้วก็มีการ เปิดบ่อน้ำบาดาลแห่งนี้ นะฮะแล้วก็เพราะว่าทำไมถึงต้องเป็นน้ำบาดาลครับ ชาวบ้านที่เกาะนี้นะฮะยังใช้น้ำบาดาลกันอยู่ นอกจากน้ำบาดาลที่ทาง iBank มาเปิดให้แล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังจะมีกันศาสตร์ของมัสยิดด้วย
พี่น้องก็คงจะมีมาอย่างต่อเนื่องและร่วมกันพัฒนาให้เกิดความยั่งยืนต่อไป ครับขอเรียนเชิญ
นี่ฮะเป็นป้ายโรงบ่อน้ำบ่อหินนะครับ
ส่วนราชการนะครับแขกผู้มีเกียรติครับบริเวณด้านในนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเริ่มสู่พิธีการต่อ
บ่อน้ำนะครับหรือการมอบ สิ่งที่เราทางธนาคารอิสลามได้
หลังจากนั้นแล้วนะครับเป็นการพบปะประชาชนที่อยู่บนเกาะนี้นะครับด้วย ที่ปรึกษาของทาง iBank คือท่านดร.อดิศักดิ์ อัสมิมานะ มาพูดว่า การอยู่ร่วมกันแบบธรรมาภิบาลคืออะไร
คิดว่ามันคืออะไร ย้อนกลับไป
แล้วก็ CSR
1,400 กว่าปีสมัยศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น
นะครับในแบบฉบับของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นอย่างไร
สองคำนี้เกิดแล้ว ในอัลกุรอานก็มี เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นั่นน่ะถือได้ว่ามาทำตามหลักสุนนะของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม CG คืออะไรคือ ธรรมาภิบาลนั่นเอง การอยู่ร่วมกันอย่างยุติธรรมการอยู่ร่วมกันอย่างเห็นอกเห็นใจกันการไม่เอารัดเอาเปรียบกันนี่คือ การอยู่แบบ มีคุณธรรมที่จะทำให้ประชาชนในพื้นที่นั้นอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขได้แสดงว่าท่านเป็นคนที่มีความยุติธรรม ท่านเป็นคนที่มีความเอื้อเฟื้อท่านมีลักษณะของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะฉะนั้น 1,400 กว่าปีแล้วไม่ใช่เรื่องใหม่เพราะอามานะห์ตรงนี้นั้นเป็นอามานะห์ระหว่างมนุษย์กับอัลลอฮ์ที่เราจะต้องปฏิบัติตามคำสั่งสอนของอัลลอฮ์
บรรยากาศของในภาคพิธีการมาเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นพิธีการมอบบ่อน้ำบาดาลบ่อหินให้กับบ้าน มัสยิดบ้านเกาะกลางนะครับวันนี้ ก็มีกิจกรรมของชาวบ้านนะฮะเป็นกิจกรรมที่ชาวบ้านเนี่ยจะทำขนมใน หลายๆแบบมาให้เราชิมให้เราทานกันนะครับไปดูเลยครับ ว่านี่โต๊ะทั้งหลายเนี่ยนะฮะเขามีความสามารถในการทำขนมพื้นเมืองอะไรกันบ้าง พี่จ๋าสลามอะลัยกุม มาจากเยตีมทีวีนะครับ นี่ทำเองหมดเลยเหรอจ๊ะ โอ้ยทำไมเก่งเหลือเกินอันไหนอร่อยที่สุดเนี่ย อร่อยทุกอย่างเลยขอสองจานเลยนะ นี่น่ารักชื่ออะไรจ๊ะเนี่ย ชื่อสุภาพรนะครับท่านผู้ชมฮะ แล้วก็นี่ฮะนี่ผมเอาผมกินหมดทุกอย่างเลยนะ มีถุงไหมครับถุงเอาใส่กลับบ้านได้ไหม มีไหมครับมีนะฮะ นี่ครับมีสื่อประชาสัมพันธ์ด้วยครับชุมชนบ้านเกาะกลางนะครับชุมชนนี้มี200หลังคาเรือนนะฮะกว่า 2,000 คนที่อาศัยอยู่ในบริเวณนี้เกาะนี้มีอยู่2มัสยิดครับ มัสยิดที่อยู่ตรงด้านขวาผมเนี่ยนะฮะ ชื่อว่ามัสยิดบ้านเกาะกลางนี่อีกมัสยิดหนึ่ง อินชาอัลลอฮ์จะพาไปดูนะฮะถ้าเขาพาไปนะ แต่ว่าเวลาเนี่ยผมว่าไปกินขนมก่อนดีกว่าป่ะวันนี้ผมได้รับเกียรติมากเลยนะครับผมได้มาเจอทีมงาน White Channel เป็นช่องที่ช่องน้องกันนะฮะ ก็น้องคนนี้รู้จักกันมานานแล้วนะครับน้องโต นะเป็นช่างภาพแล้วก็น้องคนนี้ชื่อ มาดีนะฮะ3 วันนี้เราคงอยู่ด้วยกันตลอดนะครับ เพราะว่าดูจากทีมงานที่มาแล้ว ก็คงจะเราจะต้องใกล้ชิดกันหน่อยทั้งเรื่องของอามานทั้งเรื่องของ อะไรหลายๆอย่างนะ เพราะว่าวันนี้นี่เขาพาสื่อกระแสหลักมาด้วย แล้วก็พาสื่อมุสลิม ก็จะมีหนังสือมี นิตยสาร และส่วนทีวีก็มีเราอยู่2ช่องนี่แหละครับ นะฮะอิดริสสุทธศึกษาถ่ายภาพบุคลีเรืองปาด รายงานบนรถ บังชื่ออะไรฮะ อับดุลกระเดชขับ ผมครับ หลังจากที่เราลงจากรถแล้วนะฮะเขาก็พาเรามานั่งที่ร้านอาหารลอยน้ำได้ครับ ริมป่าชายเลนนะฮะเขาบอกว่าที่นี่มีกุ้งมังกรรอท่านผู้ชมอยู่ ตามผมมาครับแล้วก็มากับน้องนี่ด้วย ครับจาก White Channel ครับ จะเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วครับ เอามากระบี่ทั้งทีนะครับจะไปทานข้าวหมกข้าวมันก็เป็นเรื่องแปลกนะฮะต้องทานนี่ครับซีฟู้ดนะฮะ นี่ทาง iBank เขาเลี้ยงรับรอง สื่อมวลชนนะครับด้วยซีฟู้ดโต๊ะใหญ่ๆเลย ตอนนี้บรรดาสื่อมวลชนก็กำลังทยอยมากันอยู่นะฮะ ผมว่าอย่าให้ผมพูดเยอะครับเพราะว่ายิ่งพูดผมก็ยิ่งหิวนะครับผมว่ามานี่กันเลยดีกว่า เชิญคุณสถาพรครับ คุณดิริศนั่งนาทีนะฮะถ่ายอยู่นั่นแหละ
อัลฮัมดุลิลละครับหลังจากที่เราอิ่มอาหารซีฟู้ดกันแล้วเนี่ยนะครับทาง iBank ก็พาเรามาดู วิถีชีวิตของคนในชุมชนนี้นะฮะว่าเขาทำมาหากินด้วยอาชีพอะไรบ้างนอกจากเป็นชาวประมง สิ่งที่ผมเจอในวันนี้นะครับสิ่งที่ผมตื่นเต้นมาก เพราะว่าผมเพิ่งจะได้รู้จักกับข้าวพันธุ์หนึ่งที่เรียกว่าพันธุ์สังหยด ข้าวพันธุ์สังหยดที่ชุมชนบ้านเกาะกลางเนี่ยนะครับ จะต่างจากที่พังงานะครับถึงแม้ว่าจะเอาพันธุ์มาจากทางนั้น แต่ว่าข้าวพันธุ์สังหยดเนี่ยเมื่อมาเจอกับน้ำก่อยที่เกาะกลางเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่ามีแคลเซียมที่เพิ่มขึ้นเนี่ยทำให้รสชาติข้าวสังหยดเนี่ยอร่อยขึ้นกว่าเดิมอีก แล้วก็เป็นการปลูกข้าวสังหยดนะฮะ แบบไม่ต้องอาศัยระบบชลประทานคือหมายความว่า อาศัยฝนจากฟากฟ้าเพียงเท่านี้ครับ คือไม่ต้องมาวุ่นวายว่าเรื่องน้ำจะมีหรือน้ำจะไม่มี เพราะว่าอันนี้เนี่ยใช้น้ำฝนอย่างเดียวนะครับ แล้วก็มาดูนะฮะวิถีชีวิตของเกษตรกร ชาวสังหยดที่นี่เนี่ยนะครับที่ปลูกข้าวพันธุ์สังหยดเนี่ยเขารวมตัวกัน แล้วก็ไม่ได้ใช้สารเคมีเลยแม้แต่สักนิดเดียวนะครับรวมตัวกันมีโรงสีเป็นของตัวเอง มี เขาเรียกว่าอะไรลานตากข้าวเป็นของตัวเองทั้งหมดเลย แล้วก็เราก็ยังไปดูนะครับ ศูนย์ที่เรียกว่าศูนย์โอท็อปสิ่งหนึ่งที่เป็นความโดดเด่นเลยของสังคมนะฮะทางจังหวัดทางภาคใต้ตอนบนเนี่ยก็คือว่า เรือหัวโทงนะฮะเป็นเรือที่มีลักษณะพิเศษ อยู่ตรงที่สามารถที่จะ แล่นไปในน้ำทะเลบนคลื่นแรงๆได้ เพราะว่าเขาจะมีหัวเรือที่สูงขึ้นมาสามารถที่จะโต้คลื่นได้อันนี้เราก็ไปฟังนะฮะจากอาจารย์ที่ ประกอบเรือหัวโทงทั้งขนาดจริงและทั้งขนาดจำลองอันนี้เป็นขนาดย่อจำลองมาเท่ากับขนาดจริง นะครับมีความเป็นมาอันยาวนานครับสำหรับเรือหัวโทง ไปที่ไหนถ้าเห็นชุมชนอันไหนที่เป็นชุมชนชาวประมงที่จะต้อง พุ่งเรือออกสู่ทะเลนะครับเราก็จะเจอกับเรือหัวโทงอันนี้ครับ
เพราะว่ารูปมัน
หลังจากที่เราไปชมนะฮะการทำเรือหัวโทงแล้วก็ที่มาที่ไปประวัติความเป็นมาของเรือหัวโทง นี่ครับผมกับอิหมัมนะฮะประจำมัสยิด
ครับท่านผู้ชมครับ ประเพณีการลงแขกเกี่ยวข้าวนะครับเป็นประเพณีไทยที่มีมาแต่โบราณนะครับ แต่วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูการลงแขกของแท้ซึ่ง นะฮะจะเป็นการลงแขกโดยแขกจริงๆครับและไม่ใช่แขกธรรมดานะฮะเป็นแขก VIP ครับของ iBank ฮะ เชิญชมตามอัธยาศัยนะครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ เมตรแล้วนะฮะแต่ผู้บริหารเราก็ค่อยๆนะฮะค่อยๆขยับเข้าไป นะก็เป็น
ระวังมือด้วยนะครับ
ระวังมือด้วยนะครับอันนี้เขาเรียกว่าลงแขกเกี่ยวข้าวนะฮะ
ก็เป็นแขก VIP ทั้งนั้นเลยแขก VIP นั่นเลยครับนะฮะโอ้โหสุดยอด นี้นะฮะผมก็ได้พาท่านผู้ชมเนี่ยมาดูเขาเรียกว่าภูมิปัญญาชาวบ้าน นะฮะกับการทำนาที่จะบอกว่าเป็นการปฏิเสธเทคโนโลยีอย่างสิ้นเชิงนะครับแม้กระทั่งปุ๋ยเคมีแล้วก็ไม่ใช้ นะฮะแล้วก็ที่ทราบมาจากอิหมัมนะฮะวันนี้ตอนนี้ผมอยู่กับอิหมัมอิหมัมเล่าให้ฟังว่า ควายเหล็กก็ไม่ใช้ นั่นเป็นนาดำด้วยคือปักทีละต้น
ครับ
แล้วก็อยากให้อิหมัมช่วยแนะนำตัวกับ ท่านผู้ชมที่ดูการ์ตูนทีวีอยู่
ครับผมตัวอิหมัมมัสยิดบ้านเกาะกลาง
บ้านเกาะกลาง
บ้านเกาะกลาง
ชื่ออะไรจ๊ะ
นายสาดิครองรั่ว
อยู่ที่นี่มาตั้งแต่
เล็กๆมาเกิดอยู่ที่นี่
เล็กๆเลยนะฮะทำนา
อาชีพทำนา
ทำนาเนี่ยเขาเรียกว่าพันธุ์ข้าวอะไรนะ
พันธุ์ข้าวเมื่อก่อนนี่ ลูกหมี ข้าวเล็บนางแต่ปัจจุบันนี่ก็เป็นข้าวสังหยด
ข้าวสังหยด
ที่ดังโด่งดัง
ที่เนี่ยข้าวสังหยดเนี่ยนะครับที่มาปลูกที่เนี่ยแล้วมีเขาเรียกว่ามีราคาสูงเนี่ยเพราะว่าได้รับโซเดียมนะฮะจากน้ำก่อยบริเวณรอบๆเนี่ยทำให้ข้าวได้มีรสชาติดี
ครับ
ดีกว่าต้นฉบับที่เอามาจาก
ดีกว่าต้นฉบับจากสตูล
สตูล
สตูลนะ
ทีนี้พอได้โซเดียมมาปุ๊บเนี่ยมันก็กลายเป็นที่โด่งดังแล้วก็เขาก็ใช้ออร์แกนิก
ครับ
นะฮะปลูกแบบไม่ได้ใช้เคมีเลย
ไม่ใช่เคมีไม่ใช่
มันได้ผลผลิตต่างกันยังไงครับกับข้าวสังหยดที่ใช้เคมีกับไม่ใช้เคมี
เพราะว่า พื้นดิน มันแตกต่างกันที่พื้นดินเพราะบ้านผมนี่เป็นเกาะ
ครับ
น้ำมันเค็ม น้ำกลอยน้ำกลอย น้ำกลอยเลยว่ามันประสบการณ์กับที่ข้าวมัน เพราะว่าปุ๋ยพี่น้องลองเจอเดียวเค็มปุ๋ยยังไอ้นี่ไม่ต้องใช้ปุ๋ยก็เค็มอยู่แล้ว ก็เหมาะพอสม
อ๋อแสดงว่าถ้าเอาปุ๋ยเคมีมามันจะเค็มไปกันใหญ่เลย
มันจะเค็มไปกันใหญ่เลยใช่
โซเดียม
อันนี้มันพอดีพอดีอยู่แล้ว
ครับ
กับน้ำที่ว่าขุนตกลงมานะน้ำขุน
ครับ
กับดิน ก็ประมาณกัน
ก็เป็นการปลูกข้าวนะฮะที่ปฏิเสธระบบชลประทานซึ่งผมเพิ่งเคยได้ยินเนี่ยฮะนะฮะคือรอน้ำฝนอย่างเดียว
ใช่ รอน้ำฝนอย่างเดียว
คือชาวนาที่เนี่ยจะต้อง ละหมาดตะฮัจญุดนะฮะต้องขอดุอา
ขอดูอาขอน้ำครับ
ใช่ไหมฮะ คือจะไม่อาศัย เรื่องคนอื่นเลย
เรื่องคนอื่นเลย
คือขอดุอาจากพระเจ้า
ขอ จากพระเจ้า
นะฮะเนี่ยแหละผมชอบตรงนี้แหละนะครับ
ขอ
แล้วราคาข้าวฮะราคาข้าว
ราคาข้าวเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ราคาข้าวปัจจุบันนี้ก็ กิโลละ80
นะข้าวทั่วไป อันนี้ข้าวสังหยดเนี่ย
ข้าวสังหยดเนี่ย100
กิโลละ 80
ครับกิโลละ 8
ข้าวทั่วไปกิโลเท่าไหร่
กิโล40 ข้าวทั่วไป40
40 แต่ข้าวสังหยดเนี่ยกิโลละ 80 แล้วก็อิหมัมเล่าให้ฟังนะฮะว่า
80 แต่
ปลูกข้าวที่นี่นะครับชาวนาที่เนี่ยไม่ต้องไปประกันราคาข้าว
ครับ
ไม่ต้องเอาเข้าโรงสีของรัฐไม่ต้อง
ไม่ต้อง
มีพ่อค้าที่เขามารอรับซื้อที่นี่เลย
ที่มารับซื้อที่นี่
แล้วก็ให้ราคา
ไม่พอครับ
ไม่พอด้วย
ไม่พอด้วยครับ
ครับ
สั่งเยอะ
ครับผม
เขามีสั่ง
เกษตรกรรมครับที่ถอยหลังไปสู่ภูมิปัญญาชาวบ้านครับ มีคุณค่าตามกาลเวลาอย่างแท้จริงนะฮะแล้วก็มีคุณภาพที่ดีด้วย
ครับ
ผมชอบนะ
ครับครับครับ
ทางไงก็ผมขอเกาะอิหมัมทีหนึ่งนะครับอันนี้เป็นตัวแทนจากยะตีมนะมาเกาะอิหมัมทีนึง
ตัวแทน ครับครับครับ
ที่เนี่ยนะเรากำลังจะพาไป มีความสุขริมตลิ่งนะครับตกปูตกกุ้ง ของ iBank นะครับซึ่งจะพาไปหลังจากเราเก็บเกี่ยวข้าวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
หลังจากดื่มด่ำกับบรรยากาศ ของการปลูกข้าวสังหยดแล้วนะครับไปช่วยกันเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเราก็
เรือเราจะเห็นว่ามีหลากหลายนะบางคนนี่ผู้เฒ่าผู้แก่
ไปดูบรรยากาศวิถีชีวิต ป่าชายเลนของชาวประมงกันครับ
เป็นปูที่มีคุณภาพนะครับเพราะว่าความอุดม
ชาวบ้านนะเขาจะใช้ตลอด ประหยัดค่าใช้จ่ายเยอะ
ยังไงบ้างครับ นี่พามาดูมัคลุก <laughs> สิ่งที่อัลเลาะห์สร้าง
น้าเป็ดได้ปูยังครับน้าเป็ดได้ปูยังครับ
ยังไม่ได้ครับ
โอ้โหทำไม่ได้ปูเลย
ใช่
งั้นไปเชียงใหม่
กับภาพที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้ไม่ใช่การแข่งเรือนะครับแต่เป็นการนะฮะ ขับเรือรอบชุมชน เกาะบ้านเกาะกลางเพื่อที่
อ๋อ
ถ้าว่าปลาขนาดเล็ก
จะดูว่าเขาที่เขาบอกว่ามีป่าชายเลนที่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่เนี่ย
มันจะฮุบ ยักษ์ ขนาดเล็กมันจะฮุบไม่ได้
ใช่ครับเพราะว่าถ้ามัน
จริงแท้ขนาดไหน
ตัวใหญ่เกินถ้าเกิด
ปรากฏว่าเราได้ไปตกกุ้งกันจริงๆฮะไปตกปู
ว่ามันกินอ่ะ
แล้วก็ได้ด้วยนะฮะจากที่ ชาวบ้านได้ทำตัวที่ดักปูเอาไว้
เกาะกลางเนี่ย
หลังจากที่เราใช้ชีวิตกันอยู่ที่เกาะเกือบทั้งวันนะครับ ทาง iBank ก็พาเรามาพักที่ โรงแรม Beyond กระบี่ นะฮะแล้วก็รับรองสื่อมวลชนด้วย อาหารทะเลอีกแล้วครับท่าน แล้วก็ไปฟังนะฮะผู้บริหารและที่ปรึกษาของ iBank
หลายอย่าง
กล่าวถึงการทำงานที่ผ่านมา
นะครับก็ทำให้เรา
และการทำงานที่กำลังจะมีต่อไปต่อสังคมมุสลิมครับ
ได้ความรู้ความเข้าใจ นะครับในเรื่องของ วิถีของชุมชน ให้ iBank เองก็ที่มาที่นี่ก็ ส่วนหนึ่งเราก็มาดูตรงนั้นด้วยนะครับ แล้วก็เราก็พิจารณาถึงการสนับสนุนทางด้านของสินเชื่อต่างๆ ที่จะเข้าสู่ นะครับทางชุมชนมุสลิมทางรายย่อยนะครับตลอดจนผู้ประกอบการ SME ต่างๆนะครับนั่นก็เป็นอีกยุทธศาสตร์หนึ่งของธนาคารที่เรากำลังจะเดินหน้า ขยายผลต่อไปในปี
และหลังจากนี้นะครับ
57 นะครับ
เราก็คงจะ อยู่กันที่กระบี่อีกหลายๆตอนอาทิตย์หน้าครับผมจะพาท่านไปพบกับการรวมตัวของนักธุรกิจมุสลิมกระบี่ว่าเขามีการรวมตัว และการทำประโยชน์ให้กับสังคมมุสลิมในจังหวัดกระบี่กันอย่างไรบ้างครับ
เป็นไงบ้างครับสำหรับการไปร่วมในกิจกรรม CSR ของ iBank ของทีมงานของเราแล้วก็ทีมงานสื่อมวลชนนะครับที่ลงไปในครั้งนี้นะครับหวังว่าท่านผู้ชมคงจะได้ เรียนรู้นะครับแล้วก็ได้ประโยชน์ร่วมกันนะครับกับมุมมองต่างๆวิธีการในการจัดการนะครับกับ เรื่องราวของการทำ CSR นะฮะ นี่ก็เป็นอีกรสชาติหนึ่งนะครับของตามรอยอิบนุเอาฟนะครับสำหรับเทปนี้เดี๋ยวเทปหน้านะครับทีมงานของเราเนี่ยยังอยู่ในกระบี่อยู่นะฮะนอกเหนือจากกิจกรรมที่ไปร่วมที่ iBank แล้วเนี่ยนะครับก็ยังมี หาโอกาสนะครับไปพบกับ กลุ่มสหกรณ์นะฮะที่ เขามีความสำเร็จนะครับอย่างสูงสุดนะครับในการทำธุรกิจธุรกรรมนะครับในกระบี่รวมทั้งกลุ่มนักธุรกิจในจังหวัดกระบี่ซึ่งถือว่าเป็นจังหวัดที่มี ความเข้มข้นในเรื่องของ การดำเนินการทางธุรกิจต่างๆรวมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำการค้าเรื่องของการทำการท่องเที่ยวนะครับไปชมกันในครั้งหน้านะครับวันนี้ตำรวจอิบนุเอาฟนะครับลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
إسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن.